สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2566 นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้กันบ้างนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาและราศีกันย์นะ มีไพ่ Major Arcana มานะคะ ใบแรกเป็น The Chariot นะคะ ใบที่2เป็น The Hangman นะคะ และใบที่3นะเป็น The Strength นั่นเองนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกันย์นะคะ มีเรื่องราวนะที่จะต้องเดินทางออกไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นนะคะ บางท่านเนี่ยได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ และ เดินทางไปด้วยความที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ และถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะ ขอให้มีสติในการแก้ไขปัญหานะคะ อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะว่า ในเดือนนี้มีไพ่สเตนไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำอะไรนะคะ ต้องอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ แล้วก็มี สติปัญญาในการวางแผนแก้ไขปัญหา ต้องเรียกได้ว่าต้องมีแผน1แผน2แผน3แผน4รอไว้เลย Chariot มานะคะ เดือนนี้มีนาคมนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้อยู่นิ่งๆหรอก มีเรื่องราวให้เดินทาง วนเวียนต่อไปนะคะ เดินทางออกไปทำงานติดต่อประสานงานเจรจางานต่างๆนะคะ ในเรื่องการงานนะ ก็ในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าวิ่งวุ่นแก้ไขปัญหาเนาะ มากกว่านะคะ ในเดือนนี้ไพ่แทนตัวของคุณเป็น สี่ถ้วยนะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้คุณน่ะ มีนาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวให้เบื่อๆนะ ไม่อยากทำอะไรฟีลแบบฉันอยากอยู่บ้านเฉยๆได้ใช้เงินน่ะ แล้วก็ขอไม่ทำอะไรได้ไหมเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะหมดไฟ นะคะ มากๆ แล้วงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนัก 9ไม้เท้านะคะ 4ถ้วย 9ไม้เท้าเนาะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันอยากพักผ่อนแล้วอะแต่ถามว่าหยุดได้ไหม8เหรียญมานะคะ ยังหยุดไม่ได้นะ แต่การแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ ไพ่บอกว่าเวลาเผชิญปัญหาอะไร นะคะ อยู่นิ่งๆก่อนเนาะ มันมีการผูกเงื่อนขึ้นมาเห็นไหมคะ แล้วก็มองในมุมกลับไว้ด้วยนะคะ แฮงแมนคนนี้นะ แขวนตัวเองไว้เองนะคะและการมองการแขวนตัวเองของแฮงแมนเนี่ยทำให้เขาได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในหลายๆอย่างที่คุณเลือกที่จะทำงานในตอนนี้นะคะ บางอย่างเนี่ย ต้อง อยู่นิ่งๆนะคะ และแอบทำอย่างเงียบๆนะ7ดาบมานะคะราชินีดาบมาต้องมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจนะ5ดาบก็มานะคะ บอกได้ว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยค่อนข้างไม่ง่าย นะ หลายๆอย่างต้องใช้ทักษะการ เรียกว่าอะไรพลิกแพลงนะคะ เยอะมากๆนะบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำได้นะ เนี่ย มันจะไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็เดือนนี้อย่างต้องทำอย่างมุ่งมั่นด้วยยิ่งถ้าคุณคิดที่จะทำอาชีพอะไรเป็นอาชีพที่2นะคะต้องมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะเพราะบอกได้เลยว่าการทำงานในตรงนี้นะแปดเหรียญตรงนี้นะคะคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือผู้อื่นนะในการที่จะมาติดต่อเจรจาปะงานต่างๆทำสร้างสรรค์ผลงานของต่างๆของคุณต้องสร้าง connection ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจนะเพราะว่าคุณต้องวาดภาพตัวเองให้เห็นในอนาคตนะคะมากๆเนี่ย มี Knight of Wands มาด้วยเห็นไหมคะมาคู่กับ Chariot บอกได้เลยว่าเดือนนี้วิ่งวุ่นเจรจาติดต่อประสานงานค่อนข้างที่จะเยอะนะบางท่านไปไกลถึงต่างประเทศนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าต่างประเทศเนี่ยบอกได้เลยว่า ดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆแต่ต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วย นะชาวลัคนาและราศีกันทั้งหลายคะเพราะฉะนั้นแล้วนะขอให้คุณมีสติอยู่ตลอดเวลา นะคะถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนนะมองให้เห็นผลลัพธ์ที่คุณต้องการ นะคะว่าในอนาคตคุณอยากจะเติบโตในหน้าที่การงานตรงนี้ไปขนาดไหนหากคุณทำอาชีพที่2เนี่ย ก็ ขอให้อย่างที่บอกวาดแผนเอาไว้ให้ดีนะคะงานของคุณแนะนำว่าให้ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคุณจะได้ไม่โดนเป็นสภาพนี้นะคะไม่เหนื่อยหนักเกินไปไม่ถูกใครเอาเปรียบนะคะความเด็ดขาดความชัดเจนในตัวคุณ ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยราชินีดาบ นะคะมันก็จะทำให้คุณแบบ หลบ ดีเรียกว่าอะไรนะแก้ไขปัญหาตรงนี้ออกไปได้มากกว่านะคะอย่างที่บอกแฮงแมนมาใจเย็นๆใจเย็นๆการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้ยังไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องสะสมผลงานของคุณ เอาไว้ให้มากที่สุดนะอยากจะทำอะไรก็ อย่าไปบอกคนอื่นเขานะคะ เงียบๆไว้นะแต่ว่าอย่าคิดว่าการที่แอบทำอะไรถ้าท่านไหนทำอะไรที่แอบซิกแซกเอาไว้อะงานเทาๆอะระวังจะถูกเปิดเผยในเดือนนี้นะคะดูแลความสามารถตัวเองให้ดีเห็นไหมไม่มีใครเห็นก็จริงเหมือนคุณจะทำเอาตัวรอดได้นะ แต่แมวยังเห็นอยู่เห็นไหมคะมันมีคนมองคุณอยู่นะ ดูเหมือนนิ่งๆดูเหมือนหลายๆอย่างบอกได้เลยว่าเจ้านงเจ้านายนะคะจับตาดูผลงานคุณอยู่ไพ่ถึงได้บอกว่าให้ทำทุกอย่างให้เป็นปกติแฮงแมนมาทำทุกอย่างให้เป็นระบบให้นิ่งมองให้เห็นมุมต่างอย่ามองแค่ด้านเดียวนะคะแล้วงานของคุณถึงจะประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะบอกได้เลยว่า เหนื่อยหน่อยนะคะเพราะมันมีภาระ หลายๆอย่างที่ รอคุณเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ เนาะคุณก็รู้สึกว่าฉันก็จัดการไม่ดี ด้วยนะคะแต่ถามว่าถ้าคุณจัดการให้มันโอเค balance ได้ไหมบอกได้เลยว่า balance ได้นะคะการออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย นะแล้วงานต่างประเทศอย่างที่บอกจะทำเงินให้คุณได้ดีนะคะบางท่านเนี่ยทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์บางท่านเป็นทำ Grab ทำ LINE MAN ทำอะไรก็ตามเนี่ยบอกได้เลยว่าในเดือนนี้การเงินของคุณนะจะได้มาจากการที่เป็นพ่อค้าคนกลางนะคะการวิ่งขนส่งสินค้านะต่างๆจะสร้างรายได้ให้คุณมากขึ้นนะคะการติดต่อเจรจาประสานงานต่างๆเนี่ย ได้เงินเสริมเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรนะ ทำเงียบๆนะคะทำให้มันดีแต่ทำให้มันอยู่บนถูกที่ถูกทางไม่ว่ายังไงคนอื่นถึงเขาจะมองเห็นหรือเขารู้เนี่ย ก็ จะว่าคุณลับหลังไม่ได้นะคะอีกอย่างนะ ในเดือนนี้ไม่แนะนำให้ใครยืมเงิน นะคะไม่แนะนำให้ใครยืมเงินนะเพราะว่า ลูกหนี้จะหนีหายนะคะ ดังนั้นแล้วการที่จะได้เงินในเดือนนี้อย่าเพิ่งหวังน้ำบ่อหน้านะคะอย่างที่เคยบอกไปทุกๆคลิปเนาะถ้าท่านไหนอยากมาขอยืมเงินนะคะแล้ว ไม่อยากให้เป็นหนี้ติดค้างกันหรือเสียน้ำใจกันในเรื่องการเงินนะคุณก็ถือว่าคุณให้เขาไปเลยให้ได้เท่าไหร่ก็ให้ไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องถือว่าเป็นการหยิบยืมกันแล้วมานั่งทำลายมิตรภาพการเงินทีหลัง เนาะ เดือนนี้นะคะเดินทางต่างๆอย่างที่บอกมันจะต้องจำเป็นการเดินทางเยอะดังนั้นแล้วดูแลของมีค่าของคุณให้ดีนะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนกระโปรงกระเป๋าปิดเรียบร้อยไหมนะคะระมัดระวังการถูกขโมยนะหรือแม้กระทั่งนะคะของหล่นหายระหว่างเดินทางต่างๆนะคะของรักของหวงต่างๆเนี่ยก็ ระวังเอาไว้หน่อยนะและ ในเดือนนี้ถ้าท่านไหนอยากจะมูนะคะ1ไหว้พระแม่ อุมานะคะปาง ขี่สิงโตนะคะ2ไหว้พระศาลหลักเมืองนะ ไปขอพรจากท่านนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาการงานต่างๆหนี้สินต่างๆนะหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักคุณก็ไปสามารถไปขอท่านได้นะคะการเดินทางไกลเนาะและเรื่องเกี่ยวข้องกับ การเดินทางเนาะไหว้แม่ย่านางรถหน่อยก็ได้นะคะเพื่อที่จะขอพรจากท่านนะให้ทำมาค้าขึ้นนะคะท่านไหนที่ใช้ รถในการหาทำมาหากินนะก็ขอพรจากองค์แม่ย่านางรถนะคะแล้วก็องค์วีรกษัตริย์วีรสตรีไทยทั้งหลายนะคะนักรบต่างๆนะที่คุณนับถือเนาะ ก็อยู่ที่ว่าคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนนะคะหน้าบ้าน นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าบางทีมันมีต้นไม้ที่วางอยู่แล้ว หรือว่ามีของวางอยู่ขวางทางเข้าบ้านนะคะทั้งนั้นแล้ว เคลียร์ให้พื้นที่การเดินทางเข้าออกของบ้านเนี่ยเดินทางได้ง่ายนะคะจะช่วยให้การเงินของคุณราบรื่นขึ้นเนาะกลางบ้านนะคะแนะนำให้ นะเคลียร์สิ่งของให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดมีน้ำหยดอะไรก็ หรือไฟเสียนะของเริ่มพังแล้วนะคะก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะคะหรือนำไป ทิ้งไปบริจาคอะไรก็ว่าไปเนาะ อาหารในช่วงนี้ของในตู้เย็นของคุณที่เวลาคุณแช่เอาไว้มักจะหายบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วห้องครัวเนี่ยก็ระวังเอาไว้ให้ดีนะของกินในตู้เย็นต่างๆนะคะก็ถ้าเกิดป้องกันไว้อีกนิดนึงก็คือระมัดระวังเรื่องโจรขโมยเข้าบ้านไว้ด้วยนะคะของคุณจะหายได้นะ อ่ะต่อมา ในเรื่อง สุขภาพนะคะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้เรามาระวังเรื่องการกินอาหารได้น้อยลงนะคะการเบื่ออาหารต่างๆเนาะสภาวะเสาะท้องได้ง่ายนะแพ้อาหารนะคะง่ายกว่าปกตินะแล้วก็มีอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะมาจากความเครียดสะสมของคุณต่างๆนะแล้วก็การทำงานที่หนักหน่วงเนาะพักผ่อนไม่พอนะคะ ในเดือนนี้ถ้าท่านไหนนะทำงานต่างๆขอให้อดทนนะคะหมายถึงว่าทักษะการเรียนรู้ต่างๆการทำงานต่างๆอย่างที่บอกแต่ต้นอดทนหน่อยนะคะแต่ถึงแม้จะอดทนหน่อยนะทำงานหนัก หลายๆอย่างก็ตามอย่างน้อยนะอย่าลืมจัดสรรเวลาให้ดีในการกินข้าวดูแลสุขภาพตัวเองและนอนพักผ่อนเห็นไหมงานของคุณเนี่ยทำเช้ากับดึกเลยด้วยซ้ำนะคะมันก็จะทำให้แบบ ร่างกายคุณจะอ่อนแอได้ง่ายกว่าปกตินะชาวลัคนาและราศีกันย์นะคะทำงานไกลบ้านกลับบ้านก็ดึกแล้วแบบนี้เนาะ ระหว่างบนรถเนี่ยก็อย่างน้อยก็เตรียมอาหารอะไรให้ตัวเองได้กินอาหารให้ครบ3มื้อนะคะกินเป็นเวลาดีกว่านะการที่มีอาการปวดศีรษะต่างๆนะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบประสาทเนาะก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะความเครียดหลายๆอย่างเนี่ยถ้าคุณ balance ไม่ดีมันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพเยอะมากๆเดี๋ยวมันจะก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ แม่หมอไม่อยากให้คุณจะเป็นปัญหาในตรงนี้ในเรื่องอนาคตนะสุขภาพอยากให้ทุกคนแข็งแรงดังนั้นแล้วอย่างน้อยก็ได้แค่เตือนที่เหลือก็คืออยู่ที่ตัวคุณทำหรือเปล่านะคะ ต่อมานะในเรื่องความรักนะคะคนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความที่คุณเป็นสี่ถ้วยอ่ะคุณเบื่อ นะคุณไม่อยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใครใหม่ๆนะคะ อีกอย่างงานคุณก็เยอะนะคุณไปมุ่งหวังในเรื่องการทำงานมากกว่าและบาดแผลเรื่องราวความรักครั้งเก่าของคุณยังไม่หายดีนะยังมีการคิดถึงความรักครั้งเก่าและยังมีการพะวง นี่ แฮงแมนก็มานะคะยังยึดติดไม่ปล่อยวางอีกต่างหากดังนั้นแล้วนะคะขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆเนาะเยียวยาจิตใจก่อนนะคะถ้าท่านไหนอยากจะ เปิดตัวเปิดใจนะในเรื่องความรักนะคะคุณจะได้เจอนะ ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับคนนะคะผ่านช่องทางไหนผ่านช่องทางการเดินทางติดต่อการทำงานต่างๆนี่แหละ นะและคนคนนี้เป็นคนที่องอาจ นะคะ เป็นคนที่องอาจเป็นคนที่มีบุคลิกเหมือนนักรบนักเจรจาต่างๆเข้ามาด้วยนะดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะได้เจอคนที่ โอเคสำหรับคุณนะถ้าคุณเปิดใจที่จะ เรียนรู้เขานะคะหรือพบเพื่อนใหม่นะแล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปก็ได้นะคะ ถามว่าการเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยอาจจะแบบทะเลาะกันหรือเปล่านี่มีการโต้เถียงกันขึ้นมานิดนึงคุณ ไม่คุณก็เขาเนี่ย <laughs> เห็นไหมเห็นสภาพห้าดาบไหมเอามีดจ่อคอแบบ บอกมานะว่าเธอทำอะไรมา ทำไมจะต้องเอาเรื่องฉันไปพูดด้วยอะไรแบบนี้นะคะก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ของทั้งสองคนขึ้นมาให้ดีมากขึ้น นั่นเองนะต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้แม่หมอแนะนำว่าให้คุณโฟกัสเรื่องสำคัญของคุณก่อนนะคะแล้วค่อยไปโฟกัสว่า คุณจะ สนใจความรักครั้งนี้ให้พัฒนาไปในรูปแบบไหนเพราะในช่วงนี้มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีนักในการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันมีอะไรที่ยังบอกคุณไม่ครบนะหลายๆอย่างคือเขาก็ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ด้วยหรือเปล่าหรือปัญหาความสัมพันธ์ของเขานะคะกับคนของเขายังไม่เรียบร้อยราบรื่นดีดังนั้นแม่หมอเลยแนะนำว่าให้คุณอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆศึกษากันไปให้ดีๆก่อนนะคะแล้วคุณจะได้เห็น เรื่องราวต่างๆที่แอบซ่อนอยู่กับคุณเนี่ยขึ้นมา มากขึ้นกว่าเดิมนะความที่เป็นสเตนมาบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มี บุคลิกน่าค้นหานะคะแล้วก็เป็นคนที่มีสง่าราศีในแบบของคุณดังนั้นแล้วเนี่ย หลายๆคนนะคะจะเข้ามาอยากผูกสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น ดังนั้นแล้วคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเราดูไปก่อนนะเดี๋ยวจะมีคนอื่นเข้ามาอีกนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะอย่างที่บอกนะไพ่แทนตัวคุณเป็น4ถ้วยเนี่ยคุณจะมีการเบื่อกันขึ้นมานะคะหลายๆอย่างมันจะเจอสภาวะจำเจสภาวะจุดอิ่มตัวนะคะ ถามว่าคนที่เป็นแฟนกันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานไหมในเดือนนี้ก็บอกได้ว่ายัง นะคะยังนะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันยังเกิดความลังเลทั้งตัวคุณและตัวเขาอยู่นะอีกอย่างคุณทำงานมากเกินไปนะคะจน เหมือนกับว่ามีกิจวัตร activity ของคุณมากเกินไปจนลืมใส่ใจคนรักของคุณหรือเปล่านะคะเขาก็เลยแบบว่า เอ๊ะ สรุปว่าเธอรักฉันไหม นะ เธอสนใจแต่ทำงานจนเธอละเลยฉันเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็การวางแผนอนาคตการเก็บเงินต่างๆเนี่ยมันต้องหันมาคุยกันให้มากขึ้นกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณดูแลคนรักของคุณไม่ดีนะระวังนะคะจะมีคนอื่นนะ มาเป็นมือที่3ในการที่จะ ให้ทำให้เขาเปิดใจไปจากคุณ นะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหมั่นนะแบ่งเวลาสนใจคนรอบข้างนะคนรักของคุณเขาก็ต้องการดูแลการเอาใจใส่นะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะแม่หมอบอกไว้ก่อนว่าความรักเนี่ยจำเป็นต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่จะทำให้ความรักอยู่ด้วยกันนานๆอย่างยั่งยืนเนาะ ในเดือนนี้ก็แนะนำนะคะว่าให้ออกไปฮันนีมูนกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ หาเรื่องราวออกไป เที่ยวไปฟื้นฟูระลึกความหลังซึ่งกันและกันนะคะ ชาวลัคนาและราศีกันย์ มันจะช่วยทำให้คุณกับคู่ของคุณกลับมาหวานแหววกันได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้ถ้าอยากจะมีบุตรในเดือนนี้ก็ ยังไม่พร้อมนะคะ ด้วยสภาวะร่างกายต่างๆของคุณนะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะคะไพ่ Life Purpose นะ นางฟ้าเนี่ยต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณตั้งเป้าหมายอะไรในเดือนมีนาคมนี้กัน ใบแรกนะคะ Artist นะ ศิลปะบำบัดนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องหันมาหา นะคะ ศิลปะบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านก็เป็นศิลปินด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วการใช้ศิลปะศิลปินของคุณ ความเป็นศิลปินของคุณออกมาทำงานนะคะ ก็จะช่วยให้คุณ ได้เห็นเป้าหมายในชีวิตตัวเองที่ชัดเจนขึ้น นะว่าในเดือนนี้คุณ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ที่จะพัฒนาทักษะความสามารถของคุณและศิลปะเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายของคุณได้เยียวยาจิตใจของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ healer นะเนี่ยเห็นไหมบางท่านต้องแบบว่า หันผันตัวนะคะมาเรียนด้านศาสตร์บำบัด เนาะ การดูแลรักษาเยียวยาต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแห่ง การดูแลรักษาผู้อื่น ด้วยนะคะ ก็ลองมาศึกษาดูไหมนะคะ บางท่านก็ อโรมาเทอราปีนะคะ เบเกอรี่บำบัดต่างๆเนาะการนวด เพื่อกดจุดบำบัดต่างๆนะคะ น้ำมันหอมระเหยนะหรือแม้กระทั่งคำพูดนะคะ บางท่านก็เป็นหมอดูก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาใบสุดท้ายนะคะ teaching นะคะ เป็นครูผู้สอน นะ เป็นครูผู้สอนนะคะ ลองผันตัวเองมาสอนในเรื่องราวที่คุณได้รับรู้ หรือคุณมีความสามารถมีทักษะความชำนาญดูดีกว่า นะคะ การเข้าคลาสเรียน การเรียนการสอนเนี่ยต่างๆ แม้กระทั่งตัวคุณเป็นผู้สอนเองนะคะ จะช่วยจุดเป้าหมายในชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Archangel Raphael นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกันย์ในเดือนมีนาคมบ้างนะ Recovery นะคะ ใบแรกนะ ก็ต้องดูแลฟื้นฟูบำบัดต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะคะ จะช่วยให้คุณ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เข้มแข็งมากขึ้นนะ บางอย่างต้องทำการฟื้นฟูนะ การฟื้นฟูทุกอย่างได้เนี่ย นอกจากไปหาหมอแล้วก็คือฟื้นฟูด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ ใบต่อมานะ Ask your body for a message นะคะ ก็ต้องถามว่าร่างกายของคุณเนี่ยมีสัญญาณอะไรบ่งบอกคุณแล้วหรือเปล่าว่า ตอนนี้เขาโอเคนะ เขาไม่โอเคแล้วนะ ร่างกายของคุณเริ่มถึงจุดที่ เอ้ยทำงานหนักเกินไป ฉันไม่ไหวแล้วนะ หรือกินเยอะเกินไปน้ำหนักฉันขึ้นแล้วนะ ฉันเริ่มปวดท้องแล้วนะ ฉันเริ่มมามีปัญหาเรื่องความเครียดแล้วนะ ลองฟังเสียงร่างกายของตัวคุณเองให้ดีนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ นอนหลับให้เพียงพอนะ Good night sleep นะ นอนหลับให้เพียงพอเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เป็นยารักษาโรคทุกชนิดของคุณให้ดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นแล้วร่างกายของคุณถ้าแข็งแรงได้มากเท่าไหร่นะคะ คุณจะยิ่งสร้างการเงินของคุณให้ดีได้มากเท่านั้นนะ สิ่งที่จะทำให้คุณหาเงินได้นะ อย่างน้อยคุณต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะทำเรื่องราวต่างๆ ในการคิดวางแผนวิเคราะห์ วางระบบต่างๆ ให้ราบรื่นต่อไปได้มากขึ้นนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนหรือส่งของขวัญส่งดาวเอาไว้ด้วยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาและราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ได้เห็นช่องทางสว่างต่างๆได้พบเจอกัลยาณมิตรนะคะ มีความอดทนในการผ่านพ้นแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆ ออกไป และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ